กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมากินส้มตำ กุ้งสดไม่ใช่ตำกุ้งสดกันนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รายการอะไรวะ เสี่ยบาสพากินเหรอใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจก็วันนี้ผมจะมากินส้มตำนะผมวันนี้เป็นตำกุ้งสดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ากุ้งมัน สดแค่ไหนกันเชียวนะ นี่ให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่อันนี้คือกุ้งนะทุกคน นี่ตำกุ้งสดนะครับวันนี้คือบอกว่าเผ็ดไม่เผ็ดมากเผ็ดปานกลางหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะครับผมน่าจะเผ็ดปานกลางนะเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยทุกคน นี่ฮะอันนี้ก็เป็นกุ้งนะครับผมเดี๋ยวผมขอแบบว่า คลุกน้ำก่อนเลยกัน นี่ฮะ ถือว่าสดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมจะมากินกันนะฮะผมก็ อันนี้จะเป็นคลิป ASMR เลยเลยกันนะฮะเพื่อความที่ นะครับพากินนะใครที่ชอบ รายการนี้ก็ช่วยกันกระทืบไลค์คอมเมนต์ด้วย คำแรกนี่ก็แบบว่าเผ็ดเลยนะจริงๆนี่คือว่าผมสั่งเผ็ดเขานะแบบรสจัดเลย ส้มตำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินมะเขือเทศโชว์เลยกัน ใครที่ชอบอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยนะ เนี่ยซดแบบใกล้ๆเลย เดี๋ยวผมจะขอกินกุ้งแบบว่า โชว์นะฮะทุกคนขออนุญาตใช้มือนะฮะนี่ครับกุ้งเป็นไง สดต่อ ส้มตำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยใช้ผักแอมด้วยนะฮะ มันเป็นมะเขือเครือฮะ ไอ้เหี้ยกินไม่ตรงปาก ตามด้วยผมขออนุญาตใช้ช้อนนะเพราะว่าผมแบบอยากแบบเล่นน้ำได้เนื้อเน้นนะฮะ อันนี้จะไม่เผ็ดมากแบบเผ็ดที่สุดนะครับแต่ผมว่ากินได้ ปกตินี้ผมกินแบบว่า เผ็ดแบบว่าเผ็ดมากๆเลยนะครับผมแต่ครั้งนี้คือผมกลัวกินไม่หมดนะฮะก็เลยแบบว่า กลัวกินไม่ได้นั่นเองก็เลยเอาแบบเผ็ด ปานกลาง เนี่ยสำหรับใครที่อยากให้ผมกินอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะ สดน้ำฮะ อร่อยเกิน นี่ครับกุ้งแล้วก็มี ส้มตำด้วยนะ ขออนุญาตทิ้งเศษอะ เป็นไง ใส่ผมไปทีนึง เพื่อความที่กินส้มตำยังไงให้ที่โห นี่ครับผม โคตรเท่อะ ให้กินส้มตำก็เท่แล้วครับน้องๆ กูจะโม้ไปไหนวะเคก็ อร่อยนะผมเป็นว่าใช้ได้นะแล้วก็เผ็ด อยู่แต่เผ็ดไม่เท่าไหร่นะเผ็ดไม่มากเท่าไหร่เผ็ดปานกลาง กินพริกโชว์เลยกัน ผมเป็นคนกินเผ็ดอยู่นะทุกคนนี่คือกุ้งนะฮะ นี่ ตำกุ้งสดยั่วๆจ้า อร่อยอยู่นะอร่อยอยู่นะ เนี่ยส้มตำ อันนี้เป็นมะเขือเทศแล้วก็ถั่ว นี่คือกุ้งนะฮะ2ตัวเลยนะทุกคนดูดิ กินตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน กินทีละตัวนะฮะ มีค่อนข้างเยอะนะครับกุ้ง จี๊ดจ๊าดสมาร์ทโฟนมากๆนะจ๊ะพี่น้อง เป็นไงล่ะครับผมนี่ฮะ จริง ที่ผมสั่งมาแม่งไม่เผ็ดเลย ผมชอบกินมะเขือเทศนะทุกคน แสกกลางแล้วยังโดนเท ปัดเป๋จะเหลืออะไรฮะทุกคน เนี่ยมะเขือเครือ ตอนนี้คือแบบว่า เหงื่อผมเริ่มมาแล้วนะครับผม มันเผ็ดนะแต่มันเผ็ดไม่มากนะทุกคน ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยนะ เฮ้ยกุ้งเยอะอยู่นะทุกคน นี่คือกุ้งนะฮะ นี่ก็กุ้งนะผม ไอ้กุ้งเยอะอยู่นะเนี่ย เริ่มเผ็ดแล้วตอนเนี้ย นี่ฮะกุ้ง ได้อยู่ฮะทุกคนถือว่าอร่อย ตอนนี้คือแบบ เผ็ด กุ้งฮะเหลือกุ้งอยู่หลายตัวอยู่นะทุกคน ผมขอกิน มาเท่านี้ก่อนเลยกันเดี๋ยวผม กินอะไรแก้เผ็ดก่อนนะ นี่ฮะกุ้ง เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ก็ผมมี ไอติมนะทุกคน แกะไอติมกินด้วยนะนี่ฮะไอติมถ้วยนะครับผม มาดูกันว่ามันจะแก้เผ็ดได้หรือเปล่า นี่ฮะ โหคือแม่งผมซื้อมานานแล้วอะ ไม่แข็งเลยนะ เนี่ย ให้ผมว่ามันแก้ได้นะ ผมว่ามันแก้ได้นะ ให้ผมว่ามันแก้ได้นะจริงๆ ผมจะลองเอาไอติมจุ่มกับ <laughs> เหี้ยโคตรเหี้ยเลยจุ่มกับนี่ครับผมน้ำส้มตำนะมาดูว่ารสชาติเป็นไง รสชาติโคตรเหี้ยเลย โห เรากินแบบเพียวๆอย่างนี้ดีกว่านะ เลาะเลือดส้มเลย โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวสลับคลิปนี้ ก็ประมาณเท่านี้ครับผมก็เหลือประมาณ เนี่ยครับผมเหลือประมาณนี้นะครับผมก็เพราะว่าก็เยอะอยู่ประมาณ เกือบครึ่งจานนะทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยวสลับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็อยากให้ผมกินอะไรอีกก็คอมเมนต์กันนะฮะ น้ำมูกไหล โอเคผมเจอใหม่คลิปหน้าผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรื่อคอมเมนต์ด้วยครับผมคลิปหน้าอยากให้ผมกินอะไรก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผม แบบ ASMR ไอติมแล้วกัน ปิดคลิปโคตรเชี่ยเลย